สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับเช้าวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับเดี๋ยวดูภาพรวมของ xau นะครับ Bitcoin Ethereum แล้วก็ usoil ภาคเช้านะครับเดี๋ยวเราดู xau ก่อนนะครับ xau อ่าภาพตรงนี้คือการที่เขาเปิดกระโดดไปเมื่อเช้านะครับ เปิดกระโดดไปประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งสาม โดยประมาณนะครับ แล้วก็เริ่มย่อมา พอย่อมาเขาไล่กลับนะครับ พอไล่กลับเนี่ย นะครับกรอบที่เราเทรดอยู่ก็คือ high ตรงนี้นะครับ แถว สิบสี่ นะครับ low อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแปดศูนย์เก้า นะครับ ถ้าเรามองถอยกลับมาจากภาพเมื่อวันศุกร์นะวันศุกร์เขาทำ low ไว้แถว หนึ่ง เจ็ดเก้าแปด นะครับ แล้วก็มีการยก high มานะครับ ยก low มา ถ้าอะไรที่ยังไม่หลุดตัว หนึ่งแปดศูนย์หก นะครับ ภาพน่าจะเป็น ลักษณะการที่มันเป็น sideway up ขึ้นมาแบบนี้ได้นะ ในการเคลื่อนที่มาก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ขึ้นมาขึ้นย่อขึ้นย่อนะครับ ฝั่งนี้เป็น sideway down นะครับ ขึ้น นะครับเด้งขึ้นมาแล้วก็ย่อนะ ฝั่งนี้เป็นยก high ผมมองว่ายก low แล้วนะ ระยะสั้นนะครับ ภาคกลางวันถ้าเขาผ่านตัว หนึ่งแปดหนึ่งห้า มาอีกทีนะครับ พอจะขึ้นต่อมาได้นะครับ ทดสอบ high หนึ่งแปดหนึ่งแปด นะครับ แต่ถ้ามันเป็นสัดส่วนขยายนะ มันจะขึ้นมาทางเลขสามเนี่ย สามเอ็กซ์ เนี่ยนะครับ อาจจะขึ้นมาทาง หนึ่งแปดสองสอง หนึ่งแปดสองสี่ ได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะค่อยย่อนะครับ รอบหน้าถ้าย่อลงมาไม่มาซ้อนหัว หนึ่งแปดหนึ่งแปดเนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสขึ้นไปอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าดูภาพรวมในวันนะ ผมคาดว่า xau เนี่ยนะครับ มองว่าเป็นแบบนี้ขึ้นมานะ sideway up นะนะครับ แล้วก็ในปกติถ้ามันเป็น sideway up เนี่ยไอ้ขาเนี่ยมันจะเป็นเทรน นะครับ มันเป็นเทรนมันจะขึ้นเป็นชันได้นะครับ แต่ว่าใน step การขึ้นมันก็จะมีการยกขายก low แล้วก็ยิงยาวแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าถ้าตามนี้เนี่ยก็คาดว่ายังย่อ buy พอได้นะครับ ใกล้ๆกับ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง พอรับได้นะครับ stop loss นะครับ ใกล้สุดก็อยู่ประมาณ หนึ่งแปดศูนย์หก นะครับ ถ้าไกลถ้าลึกกว่านั้นอาจจะมีลงตรงนี้ครับ หนึ่ง พันแปดร้อย หรือว่า หนึ่งเจ็ดเก้าแปด นะครับ ซึ่งเป็น low เดิม นะครับ ไอเดียของ xau ภาคกลางวันประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในตัวอื่นๆมี เรามีตัว อี ที Ethereum นะครับ Ethereum ถ้า buy ตามมาเมื่อคืนนะครับ ก็ มันอาจจะมีย่อบ้างมาทดสอบ trend line ประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าดูตามสัดส่วนเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นมาถึงนี่นะครับ สองพันสองร้อยสิบห้า สองพันสามร้อย สองพัน สามร้อยแปดสิบห้า นะครับ ลักษณะการปรับขึ้นในชุดเล็กๆก็คือขึ้นนะครับ ย่อแล้วอาจจะมาติดแถวนี้นะครับ แล้วก็ย่อทีแล้วขึ้นใหม่ นะครับ ภาพเป็น sideway up เหมือนกันนะ นะครับ อาจจะมองว่าเหมือนจะเป็นฟื้นตัวจากชุดที่ลงมารอบใหญ่ๆนะครับ ก็ถ้าใคร buy มาต้นทุนดีๆนะครับ ถ้าต่ำกว่า สองพัน กับ เก้าสิบ เนี่ยยังพอถือลุ้นไปทาง สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ได้นะครับ stop loss ก็อาจจะเป็น low ตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ลงมานะครับ ถ้าเขาลงมาเนี่ยค่อนข้างจะชัวร์ว่า เขาจะลงต่อนะครับ พอลงมาตรงนี้อาจจะทดสอบ low เดิม หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นตรงนี้อีกที นะครับ แต่เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นการย่อเพื่อจะขึ้นต่อนะฮะ ถัดมาเป็น ตัวใหญ่นะครับ Bitcoin Bitcoin ก็ Bitcoin ก็นำตัว Ethereum มานิดนึงนะ อันนี้ภาพต่ำสุดในรอบนะครับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ ยก high มายก low นะครับ ภาพ เช้านี้เป็นยก high ยก low นะครับ อาจจะมีย่อลงมาบ้างนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นไปใหม่แถว สามหมื่นสองพัน นะครับ ถ้าไกลกว่านั้นมี สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน นะครับ ให้ให้ถ้าขึ้นมาต่อนะ ระวังส่วนนี้ก่อนนะครับ อาจจะย่อลงมา ถ้าย่อมาเนี่ย ไม่มาซ้อนตรง สามหมื่น กับ หนึ่งพัน เนี่ย ภาพก็จะเป็น ยก high ขึ้นไปได้นะ ภาพก็จะมองเป็นการเด้งอยู่ครับ แต่เนื่องจากว่าไอ้ขาที่มันจะเด้งเนี่ย มันจะเป็นเทรนได้ มันก็จะขึ้นชันนิดนึงนะครับ อาจจะขึ้นถึงนี้เลยนะ นะครับสำหรับคนที่ติด buy ในโซนพวกนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นให้ควรปิดก่อนนะ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะครับ สามหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งรับใหม่ตอนที่เขาย่อลงมาอีกที นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าใคร buy ต้นทุนต่ำกว่า สามหมื่น กับ หนึ่ง สามหมื่น เดี๋ยวเก้าร้อยเนี่ยนะครับ ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปอยู่นะ ลองถือดูก่อนก็ได้ นะครับ stop loss ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะ สองแปด นะครับ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ห้าร้อย โดยประมาณนะครับ อันนี้ไอเดียของ บี ที ซี นะครับ ถัดมา usoil นะครับ usoil มัน อันนี้มันเนื่องจากว่ามันขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าไปดูในภาพใหญ่ก็เป็น sideway มานะครับ ตอนนี้ก็เหมือนว่ามียก high ยก low นะครับ ถ้าตามสัดส่วนมันจะขึ้นมานี่นะ หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ หนึ่งหนึ่งสามจุด เจ็ดห้า นะครับ แต่ว่าถ้าใครจะ buy เนี่ยก็ต่อราคานิดนึงนะ ใกล้ๆหนึ่งศูนย์เก้านะครับ เล่นเด้งได้แค่นี้นะครับ หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดห้า หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดห้า นะครับ แต่ว่าตัวน้ำมันเนี่ย การเคลื่อนที่ไป หนึ่ง ยู เอส ดี นะครับ มันก็ มันก็ทำเงินได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราความเสี่ยงเรามากขึ้นนะ ถ้าเราจะย่อ buy นะครับ stop loss ก็เอาที่รับได้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไกล stop loss นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ buy มาก่อนหน้านี้นะครับ ต่ำกว่า หนึ่ง ศูนย์ห้า ลงมาเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ถือได้นะ ลองลองลุ้นมาทางนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งสามจุดเจ็ดห้า นะครับ usoil มองขึ้นต่อได้นะครับ แต่ว่าไม่ควรไปไล่ราคานะ ถ้าใครจะ sell เนี่ย ให้เขาขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมองแนว sell จากข้างบนอีกที นะครับ มันอาจจะพอถึงแนวสำคัญอาจจะย่อลงมาแบบนี้นะครับ เราอาจจะ sell สั้นลงมานะครับ แต่ว่าไม่ควร sell ตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะลากเราไปดี นะครับ อันนี้ตัวของ usoil นะครับ ทีนี้ผมให้ดู ภาพตรง เอ็ก ยู นิดหนึ่งนะ เอ็ก ยู เนี่ย ถ้าดูภาพตรงนี้มาเมื่อ ที่ผมส่งไปเมื่อวัน วันเสาร์นะครับ มันเป็นภาพการ ยก high ยก low ตรงนี้มานะครับ ก็ให้ไว้สองไอเดียก็คือ ไอเดียที่หนึ่งก็คือการเด้งนะครับ การเด้งเนี่ย ถ้าเราดูตามกรอบนะ อันนี้ low อยู่นี่ครับ high อยู่นี่ การเด้งคือเขาจะไม่ผ่าน high แต่ว่าทิศทางขึ้นเหมือนกันนะ นะครับ แต่ถ้าเราดูภาพล่าสุดเนี่ย เราจะดูว่าอันนี้มันคือการเด้งหรือว่าขึ้นต่อ นะครับ ถ้าการขึ้นต่อเนี่ย มันจะต้องผ่าน high มานะครับ แต่ถ้าดูตามเนี่ยยก high ยก low ผม คาดว่ามันเหมือนจะขึ้นต่อได้นะ นะครับ อันดับแรก สิ่งที่เราจะพอทำนายได้ตอนนี้ก็คือชุดนี้นะ ยก high ยก low ตอนที่เขาย่อลงมาเราวัด เราวัด Fibo low นี่เนี่ย แล้วก็ high ที่ขึ้นไป นะครับ ภาพเมื่อเช้าเนาะ ภาพเมื่อเช้าขึ้นไป หนึ่งแปดหนึ่งห้า แล้วก็ย่อลงมาเห็นไหมย่อพอดีนะ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้ new high นะครับ ถ้า new high มันจะขึ้นเหนือแนวนี้ทีนะวิธีวัดนะ ขึ้นนะครับ ย่อแบบนี้นะ นะครับ ถ้าเรามองว่ามันเป็นการเคลื่อนที่ ที่มันเป็น impulse นะถ้ามันขึ้นมันขึ้นห้าขาแบบนี้นะครับลุ้นลุ้นให้ขึ้นแบบนี้ขึ้นนะครับ และอันนี้เป็นชุด ชุดย่อ นะครับ ถ้าขึ้นต่อ แนวร้อยอยู่นี่ นะครับ ถ้ามากกว่าร้อยมานี่ นะครับ แล้วก็ย่อมาใหม่ ถ้าย่อมาไม่หลุดโลเงี้ยขึ้นใหม่เงี้ย อันนี้เขาจะขึ้นต่อนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรา ถ้าใคร buy ไปเมื่อกี้นะ ที่บอกว่า buy แถว หนึ่ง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 ศูนย์เนี่ยนะครับ ลองถือดูก็ได้ครับ ถ้าเขาผ่านตัวหนึ่งห้ามา ลุ้นมาตรงนี้นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดก็คือ high เดิม แต่ถ้าผ่านหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดมาเรามี สองศูนย์สองสองนะนะครับ ถ้าย่อมาอีกทีไม่หลุด trend line นี้ หรือว่าไม่หลุดไม่มาซ้อนหัว ที่เขา ขึ้นไปเมื่อวันศุกร์ตอนค่ำๆนะฮะ ก็ค่อยถือต่อไปทางนี้ นะครับระยะของผลก็มีโอกาสจะขึ้นมาถึง นะครับเหนือหนึ่งแปดสองห้านะครับ อันนี้ไอเดียของ xau นะครับภาคกลางวันนะ นะครับ ล่าสุดก็ยังมองว่าอยู่ในกรอบ sideway ตรงนี้ นะครับ low อยู่ที่หนึ่งแปดศูนย์หก high อยู่ที่หนึ่งแปดหนึ่งแปดประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสองเหรียญนะครับ แต่ถ้าเบรกกรอบนี้มานี่ขึ้นนะ ก็จะขึ้นไปกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าใครต้นทุน buy ดีๆนะครับ ต่ำกว่า หนึ่งแปดศูนย์เก้า ที่ buy ไปเมื่อ เมื่อวันเมื่อวันศุกร์นะครับหนึ่งแปดศูนย์เก้า หนึ่งแปดศูนย์แปดตอนนี้ลองถือดูก็ได้ครับ มีโอกาสจะขึ้นมา เหนือ high เดิม หนึ่งแปดหนึ่งแปด หนึ่งแปดสองศูนย์ หนึ่งแปดสองห้า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ xau นะครับ Bitcoin eth แล้วก็ usoil นะครับ สวัสดีครับ